สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อบัวนะครับ งวดนี้เพิ่นว่าฝันดีแล้วพี่น้องฝันเกี่ยวกับบ้านแม่ด้วง ว่าเพิ่นได้สร้างบ้านใหม่นะครับ ตรงกันกับแม่ด้วง โดยบังเอิญเลขตัวเดียวกันล่องว่า เพิ่นฝันในตัวใดลองไปติดตามรับชมกันเลยครับ อ่าสวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
จ้าหวัดดีจ้า
วันนี้แม่ตุ้ยได้ความฝันพ่อบัวตามโค้งสุดท้ายมาให้กันบ่
อันได้ไปได้ความฝันโค้งสุดท้ายเพิ่นมา
อืมที่เพิ่นฝันมาได้คือคลิปแรกเฮา
คลิปแรกเพิ่นฝันว่าอั่นไปตึกแหได้ปลาตัวหนึ่งหัวขาด
เพิ่นว่าปลาขาวเนาะ
ปลาบ่มีหัวดิ
ปลาขาวบ่มีหัว
เออ
นี่แหละ
รู้สึกว่า
กับอัน กับปิงกัดขา
คันบ่มีหัวนี่มันมันสิตายแล้วเด้แม่นบ่
เนาะเออ
บ่ฮู้แหล้วเพิ่นเว้ามา
กับอีปิงกัดขาเลยนะเพิ่นบอก
กับอีปิงกัดขาเพิ่นเว้าฝันแรกเพิ่นน่ะ
เออ เออเพิ่นว่าเพิ่นว่าจับได้เพิ่นเอาตีนเขี่ยดินเขี่ยดอนไป
ปิง
เออ มันต้องออก
โอ้ยเพิ่นเอาตีนถูถู
เออเออ
พื้นถูหยังให้มันหลุดออก
วันนี้เฮาเลยตีกันมื้อนั้นเฮาสิว่าจะตีเป็น
แปดห้า
ห้า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์เด้เนาะ
ค่ะ
ไว้แห่ห้าแห่หกสิแม่นพอนี่
เนี่ยเนี่ย
แต่ว่าพอพอบัวน่ะว่าให้มันอีปิงคัดให้เพิ่นมาห้าแปดเพิ่นว่าห้าแปดแปดห้าเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นบอกกับผม ก็เลยลงลงคลิปแรกไปแล้วเนาะ
คลิปแรกเป็นห้าแปด
เอฟซีก็ถามหลายเด้ออายุเพิ่นเท่าใดจังซี่นะอายุเพิ่นเท่าใดอันนั้นมันเกิดวันที่เท่าใดจังซี่ก็ได้ถามเพิ่นแล้วล่ะ
แล้วยายบัวนี่อายุหลายปานใดหือ
เจ็ดสิบกว่าอยู่ดอกกว่าเท่าไหร่
เจ็ดถึงแปด
อืม
มันพอแปดแล้วบ่มันพอแล้วบ่
เนี่ยก็ลืมไปเด้แต่ว่าคอมเมนต์ไว้อยู่
เอา
ไปลงไว้ในใต้คอมเมนต์อยู่ไปเบิ่งเอาเด้อครับคลิปแรกคลิปแรกหมอรวยลงไว้ใต้คอมเมนต์ให้แล้ว
อายุเพิ่น
อายุเพิ่นกับอันพศมันลืมแล้วล่ะ
โอ้มื้อแรกได้ลงอยู่เด้เนาะอายุกับพศได้ลงอยู่
บ่ รู้สึกว่าจะบ่ได้ลงแต่ว่า เอฟ ซี ถามก็เลยไปตามให้แล้วก็เลยลงในคอมเมนต์นั่นล่ะว่านี่คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันใหม่แล้วแม่ตุ้ย
เพิ่นฝันใหม่ฝันโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันอีกแล้วเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าอั่นบ้านยายดวงเฮ็ดเรือนใหม่งามงามว่าซั่นเดี๋ยวไปป๊าดหน้าต่างคืองามแต่หลังบักงามเพิ่นว่า
อืม
บ้านเลขที่ยายดวงก็แต่สิแม่นเก้าสามไป
อืมเก้าสิบสามหมู่สาม
เก้าสิบสามหมู่สามว่าซั่นฝันว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่บัดนี้มันมาโทมกันกับฝันฝันยายดวงติ
อืม เจ้เออ
ยายดวงเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่ามีหมอดูมาดูหมออั่นแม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 ่นแล้วว่าหมอดูน่ะ
เออแม่นอยู่
ค่าดูหมอสองบาทแล้วว่า
เออ
คือถือคักแท้แล้วว่าบัดนี้เขาก็เอากลวยกลวยสีทองติแล้วว่ามาให้เราให้หกอัน
เออก็สีทอง เอาแม่น
โอ้ยให้สามอัน
สามอัน
ให้สามอัน
ให้สามอันกลวยสีทองไหมเป็นกลวยนี่แหละแล้วว่า
เออ ครับ
ให้สามอัน
รู้สึกว่าเขาจะตีเก้าสามไหมเนาะ
สีทองเพิ่นเลยตี กล้วยเป็นเก้าสามอันก็เก้าสามนั่นตั่วเลาว่า
เขาใส่เข้ากับสองสองเก้าสามมันปะ
แม่นบ่ เลาว่าสองเก้าสามบ่แม่นติ
เออเขาสามตัวเขาตีสองเก้าสาม
เอาเอาอันค่าหมอดูนั่นติอันหนึ่งมาใส่กัน
เออ ครับแต่ว่าย้ายมักกันนะมัก เขามัก
สองสาม
สองสามครับแต่กับสามสามบ่
กับกับสองสองเหมือนเลาว่า
กับสองสองบ่อืม
มันเลยมาออกลาวบ่
เอาละสองสาม ก็เหลือเลขบ้านแล้ว
เลาว่ากูมักสองสามกับสองสองระหว่างที่มึงเข้าไปใส่
อื ม
บัดมื้อรุ่นมามันได้มาออกเลขลาว
ก็แสดงว่า ความฝันพ่อบัวนี่กับความฝันแม่ดวงนี่เลขเดียวกันนี่เนี่ย
แม่นเลขอันเดียวกันเข้ากันพอดี
เก้าสาม
เก้าสาม
อ่านะครับพี่ เอฟ ซี ก็เขาสิมงเนาะ คือมีฝันแรกของพ่อบัวล่ะ เฮาได้ลงไปแล้วล่ะก็เลยมาบอกฟังพี่น้องเพราะว่าพ่อบัวแล้วว่าแล้วมักแปดห้า กับเก้าสามแล้วว่า ตัวโค้งสุดท้ายเนี่ย
อ่ามันได้เข้ากันกับยายดวง
มัน เออก็เลยบอกฟังมันเขาก็ฝันแม่ดวง
ฝันแม่ดวง
เพราะว่าพ่อบัวก็ไปฝันว่าเฮียน พ่อบัวเนี่ยฝันว่าเฮียนแม่ดวงเฮียนใหม่ ตามมางามนะ
บ้านเลขที่เก้าสิบสาม
บ้านที่เก้าสิบสามมาเนี่ย บัดแม่ดวงก็มาฝันว่าคนมาเบิ่งหมอ ค่าค่ายสองบาทว่าล่ะ คนเอากล้วยมาให้สามอัน ก็เลยเป็นเขาตีให้สองเก้าสาม มันมาตรงกันครับพ่อบัวบาดเนี่ยว้ายมันขนาดซื้อตายว่าเหรอ
ฝันตรงกันตัวเดียวกัน
เออแปลกอยู่เด้ คนคนในเฮียนคนละชาติแต่ว่าฝันใส่บ้านเลยทีเดียวกันเห็นไหม
ฝันว่าเฮ็ดเรือนใหม่มันก็คักแล้วเนาะ
อืมเฮียนใหม่เลยยังไม่ย้ายมาฝันในเก้าสามอยู่ไหม เขาก็เริ่มมาตามโค้งสุดท้ายเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
ก็ลองพิจารณาดูเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเป็นความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อบัวนะครับมาตามให้มาแล้วนะครับ พี่น้องมักน้ำก็จัดไปนะ พี่น้องมักดอกความฝันพ่อบัวว่าอีปิงกัดเอฟซีเบิ่งหลายๆเด้ช่วงหลายๆอยู่
เพิ่นก็บ่อยากออกกล้องเนาะ
อืม เออก็ได้บอกแท้เรื่องอีกหลายวะนี่ก็ได้
เพิ่นบ่อยากออกเพิ่นว่าบ่บ่อยากออกกล้องเพิ่นว่าสิเว้าให้ฟังซื่อๆติ
อันนี้ก็บอกฟังเก่าเนาะ
ก็เลยเอามาอั่น เว้าเอาเองเนี่ยนะเพราะว่าเพิ่นบ่อยากถ่ายบ่อยากเข้ากล้อง
ครับ อืม แม่นนี่แหละครับบางที่ ฝันดีๆเขาก็ใส่วิธีเหนียวเนาะพอลี่เนาะ อืมเพราะว่าบางคนเพิ่นก็ มีทุกคนอายกล้องมีคนคนบ่อายกล้องเนี่ย บางคนเพิ่นก็ยินดีว่าเขาฟังแต่ว่าบ่ออกกล้องก็มี
นั่นอยู่ เว้าอยู่แต่ว่าบ่อยากออกกล้อง
เออนะครับ แต่ว่าเขาฟังแล้วฝันดีฝันน่าสนใจก็เชื่อมาโลกให้แบบนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยฝันไปแม่ตุ้ย
บ่ทันฝันอยู่คือผู้อื่นก็ฝันซุคืนแต่ว่าบ่ฝันจักเที่ย
เออ พอมาฝันเทียเนาะ
คือเป็นคนฝันยากอีหลีบ่ทันฝันอีหลีเดะ
เด้เอาสารว่า
เป็นจั่งใดบ่ทันฝัน
ก็สิโชว์ตัวเลขตัวเนาะพอลี่เอาซั่นเฮาเนาะ
ครับ
บ่ทันฝันนำเพิ่นดอก
ก็สิโชว์ตัวเลขความฝันของ พ่อบัวโค้งสุดท้ายเด้อนะครับก็คือฝันว่า บ้าน แม่ดวงเนาะเฮ็ดเฮียนใหม่นะครับบ้านเลขที่เก้าสิบสามหมู่สามเด้อนะครับ แล้วก็มาตรงกับแม่ดวงฝันด้วยกัน ฝันเวิงหม้อนะครับค่าค่ายสองบาท แล้วเขากลวยสีทองให้สามกลวยนะครับก็เป็นเก้าสามตรงกันเป๊ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับน่าสนใจแต่ว่าฝันแรกของพ่อบัวเนี่ย
ค่ะ
ว่านแหนะครับได้ปลาขาวหัวขาดตัวหนึ่ง ก็เลยตีห้าเจ็ดศูนย์ห้าแปดศูนย์ แต่ว่าอีปีกัดขาได้เพิ่นปีห้าแปดแปดห้าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นสองฟันนะฟันแรกกับฟันสองก็ประมาณนี้เด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ มักตัวใดก็จัดเอานะครับอืมแต่ว่าถามตัวเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่ามักห้าแปดกับเก้าสามในงวดนี้นะครับเพิ่นว่า โอ้กูสิถือเลขคักงวดนี้ เอาไม่งั้นกูอ่านสั่นวะ เฮ้ยกูรู้สึกว่าสั่นแล้วนะสินะ
รู้สึกว่าเพิ่นฝันดีติ
เออฝันดีแล้วเพิ่นเคยฝันว่าอีปิงกัดขามันเคยถึงห้าแปดไหม
ค่ะ
เพิ่นว่าของสั่นล่ะนะครับ เอานะครับก็ลองเบิ่งพี่น้อง พอลี่ก็ฝันดี
โอ้ยฝันดีครับ
ฝันซุมื้อ
ฝันซุมื้อ
ว่าเลยก็ฝันดีแต่ว่าไม่ตุ้ยว่าฝันไหนเลย
มันสิเป็นน้ำกาแฟ เอฟซี
ผู้ผู้บ่ฝันก็บ่ฝันผู้
เหรอได้
เออ
ฝันก็ฝันซุมื้อติ
เออเอฟ
เออ
ซี บึงกาฬก็โทษตามอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิษฐานอีกก่อน
แต่ถ้าได้ฝันให้เพิ่นอยู่
อืม
ผู้อยากฟังฝันก็อยากฟังติผู้
เอออยากฟังแล้วนะครับ
ผู้สิฝันก็บ่ฝันจักเที่ย
อ้าวคิดฮอดอยู่เด้อครับ เอฟ ซี บึงกาฬแต่ว่ามันทันได้ฝันในไหนเนาะแม่เนาะ
บ่ทันฝันเดี๋ยวฝันก็บ่แพงดอกก็สิให้
ไหนคือเอาเนาะ
คือเก่านั่นล่ะ
<laughs> นะครับนี่แหละเป็นความฝันของพ่อบัว แต่ว่าขออนุญาตขออภัยอย่างน้อยต้องให้แม่ตื้อเราแทน
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่อยากออกกล้อง
เนื่องจาก ยังไม่อยากกล้องนั่นแหละอืม ตอนเฮาเสียจังไดแล้วเนาะ ลุงจานเฮาก็ตามไปแล้วเนาะลุงจาน
ค่ะ
องสุดท้าย อาจารย์ อาจารย์แดงก็บ่อยู่แล้วเนาะจะสิโทรเอามื้ออื่นเนาะ
ค่ะ
ส่วนอาจารย์นี่ก็อีกนึงองค์นึงอาจารย์อ้วนบ่
อาจารย์อ้วนก็บ่อยู่
อาจารย์อ้วนไปตามก็บ่อยู่นะครับเนาะ
ไปมื้อนี้ผิดหวังหมดซุหม้องบ่เห็นบ่บ่มีคนอยู่
เออกาสิ ผิดหวังสมองแล้วมื้อนี้ไปหากันไปตี
ไปบ้านป้าหวายก็บ่ได้
อืม เดี๋ยวจังใดมื้ออื่นก็สิพยายามตามที่เหลือให้เนาะเป็นตุ้ยเฮา
ค่ะ
สู่ต่อต่อนะครับ เอฟ ซี ผู้ใด อยากให้กำลังใจแม่ตุ้ยเนาะถามมาหลายว่าช่องแม่ตุ้ยหายากหาแค้นแท้ซั่นดอก
โอ้
แม่ตุ้ยรวยรายวันนะบ่ได้เว้นนะครับ
แม่ตุ้ยรวยลาวันนะครับเด้อ
พิมพ์ เออ เขียนไปเลยตรงกันเป๊ะนะครับแบบว่าบ่ต้องเว้นแม่พอลี่
อืม
บางคนที่เขาจะว่าแม่ตุ้ยแล้วก็เว้นแล้วก็รวยรายวันบ่พอเด้แม่ตุ้ยรวยรายวันติดกันเด้นะครับ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์เพิ่นนะครับเพิ่นพ่อพันธุ์
โอ้ยหมายถึงว่าพิมพ์นี่ต้องสาวเดียวเลย
สาวเดียวเยอะเว้น เพราะเจ้าพิมพ์มาสั่นในในช่องอยู่ นะครับ
โอ้เว้าคือแลนเก่งแต่สาวเดียวเลยบัดนี้
อืม <laughs> ยานี่ลีสู่เขาเรียกว่าล่ะแนวน้ำกัน
โอ้ยนั่นแหม
เห็นฝุ่นบ่
ตกที่โลพุ่นเด้เดี๋ยวนี้
เด้
โอ้
ที่หนึ่งอยู่กองอยู่พี่เบิด
คุยล่ะ คุยโลดมันจั่งใดก็นั่นคือเก่า
เออ
คุย
คุยกันคุยแน่พอลี่เนาะ
อ่า
แนวหมอหมอทักมาได้ก็
ครับหมอหมอทักว่าเมียสิตายก่อนโอ้
หมอ เขาว่าเมียตายก่อนยังว่าเนาะอันแข็งแรงนี่แข็งแรงย้อนอันกาแฟ
ตายก่อน
เอฟ ซี ได้เดี๋ยวนี้
เด้
อืม มันแม่นบ่ล่ะว่ามันกินหลายมันสิกระดูกผุ
ไปกินไรจ่ายก่อนเวียด
หมอว่ากินดูกินหลายกระดูกผุหมอเขาบอกแล้ว
เออ เอาสำหรับนะพี่น้องเนาะก็ที่สรุปแนวทางความฝันของสุดท้ายของพ่อบัวเด้อนะครับ ก็สิมีนะครับอ่ะโชว์พอลี่เฮา สองฝันเนาะฝันแรกคลิปแรกนะครับฝันในว่านแหได้ปลาขาวหัวขาดตัวหนึ่งนะครับตีหาเจ็ดศูนย์หาแปดศูนย์ไม่ลงให้นะครับเนาะแต่ว่าอีปิงกัดขาด สองฝันเนาะในในคลิปแรกนะครับปิงกัดขาเดี๋ยวเพิ่นตีห้าแปดนะครับแปดห้าเด้อนะครับ ส่วนฝันโค้งสุดท้ายนี่ฝันว่าเฮียนแม่ดวงเฮ็ดเฮียนใหม่นะครับเฮียนหลังงามงามพอบัวได้ท่วงว่าอืมตั้งเจ้าคืองามแท้สั่นนะครับบ้านเลขที่เพิ่นเก้าสิบสามหมู่สามนะครับ แต่ว่าแม่ดวงเพิ่นก็ฝันคือกัน ฝันว่าหมอหมอทักนะครับว่า โอ้แม่นหมอหมอก็ฝันแม่นแม่นฝันแม่นแม่นคนว่าได้ก็
หมอดูมาหาดูหมอ
เออเอิ้นคนว่า
แล้วว่ามาดูหมอแล้วก็เขาก็เลยว่าแม่นแม่นมาดูเด้อแม่นแม่นแล้วว่า
ค่าค่ายสองบาท
ค่าค่ายสองบาท
แต่ว่าบาทนี้มีคนเอา
ค่าหมอ ค่าย
เอากล้วยสีทองมาให้เพิ่นเนาะ
สามอัน
สามวันนะครับ ก็เลยตีเก้าสามคือกันมันตรงกันกับพ่อบัว ตรงกับบ้านเลขที่แม่ แม่ดวงนะครับก็น่าสนใจอีหลีนะครับสำหรับเก้าสามนะครับ หรือพี่น้องจะมักสามสามก็ได้นะครับ ก็ให้โชคให้มันแนวในทางความฝันของพ่อบัวแคปหน้าจอไว้นะครับบ่ได้มักกะซื้อนำในเด้อพี่น้องฝันดีๆนะครับสำหรับพ่อบัวในงวดนี้ให้โชคให้มันสุขสุขคนขอบคุณแม่ตุ้ยหลายนะครับ ที่แบ่งปันตามแนวทางของพ่อบัวมาให้เฮาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับ ให้เฮงให้ปังให้ร่ำรวยสุขสุขคน สวัสดีครับ